นั้นสิ่งเหล่านี้
คือพวงสั่นมีบ่
สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
มึงสั่นดิ ไม่รู้ว่าไฟมึงเลย
พระศาสดาเรายังยืนยันตลอดเวลา ว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย
ยุงเทิงบ่ครับพวงสั่น
สัตว์ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม
ของสวรรค์เทิง
รู้เลย
จะ
อ่า
ไม่มีพระศาสดาปฏิเสธ
เอามือแตะๆให้มีเสียงหน่อย
พระองค์จึงตรัสว่ามนุษย์เป็นนั้นมาก
ได้ยินเสียงลมดันออกมาไหม
เมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้ว ย่อมถือเอา
เอามือแตะ
ภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์
ๆนะ
เตะเตะปล่อยนะเตะข้าง
บ้าง รุกข
เห็นไหม
บนนะ
เจดีย์บ้างเป็นสรณะ
เออ
นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษม
ไม่ได้ยิน
นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด
แต่แต่
เขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้ว
เอาสไลด์บีบใส่เร็ว
อ๋อไม่ได้ไงเสียงดังแล้ว
ไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงได้
เออ
แต่ถ้าผู้ใดมายึดถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วรู้อริยสัจสี่นั่นแหละ ต่างของพระองค์ไหม
ดูเนี่ยมัน
จำไม่ได้สักพระสูตรหนึ่ง ไม่ใช่ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มี
กี่จุด
หลานจะโดนไปสอง
ศรัทธาที่ถูกต้อง
มี
ผู้มีศรัทธาที่ถูกต้องจะต้องมีสุตตะของพระตถาคต
กี่จุด
จะต้องเป็นผู้มีศีลดี มีวินัยต้องเป็นผู้ว่าง่าย
พอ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 กระเด็น จุดอื่นมีไหม
องค์คุณสิบเอ็ดประการของลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่ถูกต้อง พระองค์ได้กล่าวไว้แล้ว
อ่ะมีกี่จุด
จุดเดียว
จุดเดียว
อย่าเป็นศรัทธาแบบฉาบฉวยหรือนึกเอาเองว่า
อืมแต่พุ่งแรงจัด
โอ้รูใหญ่เลยบะใส่ยกขึ้นมาเลย
อ๋อฉันศรัทธาพระพุทธเจ้าแล้ว
ไหน
และโยมจะไม่ได้ประโยชน์จากการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้
บ่ต้องลาดใส่แล้วมันพุ่งแรง มันบ่เห็นพ่อเสือ
เอามือ
พ่อเลย
จะไม่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากธรรม
เอามือลูบสไลด์ใส่
เออแถวๆนั้นนะบะ
วินัยนี้
อืม
ซึ่งเป็นธรรมวินัยเดียวที่มีการหลุดพ้น มีสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่
โอเค